สวัสดีครับทุกคน Hello everybody. Welcome back to Ghost English Channel. Today we are going to learn about personal hygiene นั่นก็คือสุขอนามัยรอบตัวเรานะครับ มาดูกันนะครับว่ามันน่าสนใจยังไงนะครับ Let's learn. มาดูกันนะครับ การอาบน้ำของพวกเราก็มีหลายแบบ อันนี้คือแบบ take a shower. Take a shower ก็คืออาบน้ำด้วยฝักบัวนะครับ Take a shower. I am taking a shower. ฉันกำลังอาบน้ำนะครับ I'm taking a shower. ส่วนรูปนี้ล่ะครับ Take a bath. Take a bath. He is taking a bath. เขากำลังอาบน้ำ บางคนก็คืออาบน้ำในอ่าง แต่เอาจริงๆนะครับ ฝรั่งก็บอกว่า take a bath แต่ว่าก็ไม่จำเป็นต้องอยู่ในอ่างก็ได้นะครับ take a bath นะครับ มาดูรูปต่อไปครับ คำนี้เขากำลังทำอะไร ใช้น้ำยาดับกลิ่นกายนะครับ Use deodorant. Use deodorant นะครับ ก็คือใช้น้ำยาดับกลิ่นกายนะครับ Use deodorant. He is using deodorant นะครับ มาดูคำต่อไปครับ เวลาเราออกแดดใช่ไหมครับ กลัวผิวเสียเราก็ต้อง put on sunscreen นะครับ put on นะครับ พูดเชื่อมกันก็ put on. She likes putting on sunscreen. เธอเธอน่ะชอบอาทาโลชั่นกันแดดนะครับ Put on sunscreen นะครับคำนี้เบสิกมาก ๆ เลยนะครับ แปรงฟันก็คือ brush จุดๆ the teeth หมายถึงว่า brush my teeth. He is he is brushing his teeth. ถ้าเราบอกเรากำลังแปรงฟัน ฉันกำลังแปรงฟันก็ I am brushing my teeth นะครับ Brush the teeth นะครับ Brush the teeth ก็คือแปรงฟันนะครับ แล้วถ้าขัดฟันล่ะ ก็ต้องบอกว่า floss the teeth ก็คือขัดฟัน เขากำลังขัดฟันอยู่ He is flossing his teeth. ฉันกำลังขัดฟันก็บอกไปว่า I am flossing my teeth. เอาจริงๆ ผมอะไม่ชอบขัดฟันนะครับ I don't like flossing my teeth นะครับ I but I like brushing my teeth นะครับคำนี้คืออะไร เวลาเราดื่มไม่ใช่ดื่มกลั้วคอนะครับ ก็เราใช้คำว่า gargle. Gargle นะครับ ก็แบบเป็นน้ำยาล้างปากใช่ไหมครับ อะไรอย่างเงี้ยครับ gargle นะครับ gargle ก็คือกลั้วคอนะครับ gargle นะครับ ส่วนอันนี้ถ้าคุณผู้ชายนะครับ มีหนวดเขาเยอะๆ ก็ shave นะครับ โกนหนวดนะครับ shave ก็คือโกนหนวดนะครับ I am uh, I am shaving my beard นะครับ ก็โกนหนวดนะครับ ฉันกำลังโกนหนวดอยู่นะครับ ถ้ามีอะไรผิดพลาดพลั้งไปขออภัย apologize มาณที่นี้ด้วยนะครับ Uh, thanks very much for watching. Please subscribe, like and share. Then follow until we meet again. And take care from Ghost English. Cheers.